เพื่อนเจ้า วันนี้เฮาเข้าป่ากั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้เฮามาเอาใบตองเหมือนเดิม เฮามาเอาใบตอง มันใก้จะปี๋ใหม่แล้วนะเจ้า เราจะมาหาใบตองเอาไว้เตรียมห่อขนม ห่อขนม ข้าวต้ม ห่อนึ่ง สำหรับตี้จะเอาไปวัดนะเจ้า ดู วันนี้เฮาขึ้นมาบนดอยสูงอะ หนตางรถก็ยากยาก เรามากับหญิงเหล็ก <laughs> แห่งเมืองละอู นี่เปิ้นเก่งขนาดเลยเจ้า ขับรถขึ้นมาได้อะ สุดยอด ไป เดี๋ยวเฮาไปเอาใบตองกั๋น เฮาไปแหกใบตอง โอ้ ทุกคน อันนี้คือป่ากล้วยนะเจ้า ป่ากล้วยทั้งนั้นเลย นี่ ป่ากล้วย ป่ากล้วยป่า ฟันไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเฮาก็จะมาลิเอาตรงนี้ มาแหกเอาตรงนี้แหม ภาพแหมด้านนึ่งเข้ามาซุบใส่กั๋นเอาก้า เนี่ย อย่างกูเยียะนั่นแหละ อันกะ อี้น่ะ เนี่ย อี้น่ะ ต้องหื้อได้สอนเนาะ เนี่ย ภาพอี้อะ สองด้านอี้ เออ เนี่ย หันก่อเจ้า บ่ต้องพับจีอี้ มันจะดูเรียบร้อย แหม เฒ่าแล้วยังหื้อได้สอนอยู่
เอาน้ำมา
อ๋อ มีอีฮวกดำตวยเธอ ฮะ
ลุงผ่อฮังมดส้มบนพุ้น
ไหนฮังมดส้ม
มันจะได้น้อยก่อ มึงผ่อหั้นกี่ฮังร้อยฮังปันฮังก่ะ
โหย ยอมก้าน มันอยู่สูงล้ำ หันแล้ว
กับกูต่อยนะ
ทุกคนอยู่ปู๊น ใผจะไปเอาได้ มันสูงเกิน ยอมก้าน ปล่อยให้มันดับพันไปเต๊อะ <laughs> นี่ทุกคน เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เข้ามาในป่าในห้วยนี่มันตึงสดชื่นแต๊เนาะ ดูแมงอีฮวกน้อย อีฮวกดำ อีฮวกดำนี่เขาฮ้องว่า เป๋นลูกของเขียดคางคาก หรือว่าลูกคางคก นี่ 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 หันก่อ เต็มเลยเจ้า นี่ โห น้ำในลำห้วยนี่แบบว่า ตึงสุดยอดแต๊นะ มันตึงเย็นตลอด ไม่เย็นก็ตั๋ว
เย็นขนาดนั้นเลย
เย็นตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ยิ่งหน้าหนาวนี่บ่ต้องอู้เถิงเนาะ <laughs> หน้าหนาวนี่แต๊แทบจะบ่ได้
บัดอี้ยังบ่หายหนาวเตื้อเลย
แม่น
ไป เรา
ไปเอาตองต่อ
เอาตองต่อ
เลยจ้า
ก็
บรรยากาศ อู้ยเย็นเหมาะ นี่เปิ้นฮ้องว่าหน่อก้า นี่ หักได้แล้ว ไหน โอ้ ฟันมาเลย โอ้ วันนี้เราได้อย่างที่สองแล้วคือหน่อก้า นอกจากใบตองแล้วก็มาได้หน่อก้า อุ้ย หน่อนี่อ้วนน่ะ ฟันมาตั๋ว กิ๋นกับตำมะม่วงเนาะ ตำมะม่วงเจ้า ช่วงหน้าฮ้อนนี่ตึงเปิงขนาด ไหนใบตองนี่ก็ <laughs> ใบตองอะ ส่วนใหญ่มันจะแตกหมดแล้วอะ เพราะว่ามันโดนฝนตกใส่แล้วก็โดนฟ้าลม ขนาดว่ามะเห็บบ่ลงนะ โอ๊ย มีมะแขว้งแหม เอาเก็บไป เก็บไปทุกอย่าง มะแขว้งก็เก็บ ว่าลูกนี้งามอะ เนี่ย ลูกนี้งาม มีอะไรเก็บไปให้หมด ได้ตองละ ตอนนี้เฮาก็จะไปเก็บ โอ้ มันมืดเฮ้ย ไปเก็บใบบอนต่อ บอน อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบอนหยังก่อฝน เฮาลืมจื้อมันอะ บอนหวาน นี่ทุกคน บอนหวานของเฮามันจะเป๋นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาให้ผ่อ นี่เจ้าบอนหวาน บอนอันนี้นะเปิ้นว่าเฮาเอาไปแก๋งแล้วมันจะบ่คัน นี่เราก็จะเก็บไปด้วย ฮะ ถือเคล็ด ถือเคล็ดเปิ้นบอกว่าของคนเหนือนะ แก๋งบอนนะเปิ้นว่าห้ามอู้เสียงดัง ถ้าอู้เสียงดังแล้วมันจะคัน แต่ก็บ่ฮู้ นี่ใบอ่อนๆ แบบนี้เอาไปได้หมด นี่เจ้า ได้ใบบอน โอ้ย
อยู่ในนั้นหลายใบนะ
นี่ไง
ใบอ่อนนะ
ใบอ่อนมัน มะแขว้งหน้าผากตั๋วน่ะ เก็บเนี่ย แก่กะ ได้แล้ว ตอนนี้ได้อยู่ ได้ใบตอง ได้หน่อก้า แล้วก็ได้หมะแขว้ง แล้วก็ได้ใบบอน <laughs> ได้สี่อย่างละ เดี๋ยวเฮายังจะมีไปเพิ่มอีก ไปต่อแหมเหรอเจ้า เดี๋ยวรอดูว่าเฮาจะได้อะหยังปิ๊กบ้านแหมเนาะ ตอนนี้คนงามเปิ้นก่ำลังจะเก็บใบบอนอยู่เจ้า ส่วนเฮานั่งรอแล้วกั๋นเนาะ มันฮ้อนน่ะ นั่งรออยู่นี่เน่อ มาเลยจ้า หญิงแกร่ง แม่ญิงอะหยังจะได้ขับรถดุแต๊ดุว่า ยอม ยอม ขับรถดุแหละ ป้อจายบางคนก็เนี่ย มาแล้วค่ะ เอาขึ้น เอา เอา เอาดีๆ นะ เปิ้นก่ำลังยอตั๋วนะ
เอากระปุ้งเร็วเฮ้ย
ไปเลยจ้า เดี๋ยวเปิ้นจะเดินไปก้น ไก่ป่า เสียงไก่ป่ามันก็ โอ้ ยังได้ยินเสียงไก่ป่าขัน โอ้ ตอนนี้เฮาย่าง เฮาเดินขึ้นมาถึงข้างบน เฮามาซี้มะม่วง โอ้ ตื่นเต้นเงาะเป็นหน่วย
พอหันเนาะนี่
หันแล้ว เปิ้นหันแล้ว นี่ กำลังจะซี้มะม่วงอยู่เจ้า เอาไว้ไปกิน เอาไว้ไปตำมะม่วงอะ ซี้ท่าเด้อ ซี้ท่า เดี๋ยวเปิ้นจะกินมะม่วงก่อน แม่นก่อเสียงไก่ป่า โอ้ ทุกคน ได้ยินเสียงไก่ป่าตวยอะ มะม่วง หันแล้วอดบ่ได้ อยากกินสักหน่อยเนาะ <laughs> ยังส้ม เปรี้ยวมาก มีเกลืออยู่
โอ้ย เสียงไก่ป่าด้วยอ่ะ
อร่อย อร่อย ส้มแต่ก็ลำอยู่ <laughs> ส้มแต่ว่าลำอยู่ เรากำลังจะซี้ผลไม้ ผลไม้โบราณ <laughs> ผลไม้ของคนสมัยเก่า เดี๋ยว ป๊าด <laughs> แม่นแต๊ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ทุกคน อันนี้เปิ้นฮ้องว่าแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลดอย <laughs> เปิ้นฮ้องว่าแอปเปิ้ลดอยเจ้า ทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะหื้อผ่อตังใน
ที่เป็นกลัวมันฮ้องอย่างว่าแอปเปิ้ลอันนั้นโอ้ย
หมากน้ำนม
เออ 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 ขอฮ้องหมากน้ำ แอปเปิ้ลน้ำนม
เออ แม่น มันเป็น อันนี้ละอ่อนบ่ใค่ฮู้จักแล้วนะตั๋ว ข้างในมันเป็นจะอี้
มาละ
ซี้ไปก่อน เวลาเฮากิน เฮาจะกินอันนี้มัน มันก็จะแบบว่า
เอาสวนก็เลี้ยงแก้ว เขาบอกว่าเนี่ย
เนี่ย เฮาเห็นลูกตำๆ มันลูกตำๆ มา มันชอบเอาแกนสีม่วงๆ แล้วเฮามันก็กินได้แล้วเนาะ นี่ทุกคน อันนี้จ้า นี่ได้แล้วค่ะ เอาแกนตำๆ โอ้ย อ้าย นี่ ถ้าลูกสีม่วงแบบนี้กินได้แล้วนะ ถ้าสีเขียวนี่ยังกินบ่ได้เตื้อ
นิ่มอยู่นั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวเขาจะผ่าตังในหื้อผ่อว่ามันเป็นจะใด แต่ว่า ดูคนข้างใน โอ้โห น่ากินขนาดเลยสีขาว อ่ะ กันนี่เอาหื้อคนซี้ ให้รางวัลคนซี้ อ่ะ มา อันนี้ของเฮาเจ้า มันเป๋นอย่าง มันหวานเนาะ มันหวาน หวานแล้วก็มันเป๋นวุ้นๆ มันเป๋นเหมือนวุ้นอะ มันเป๋นวุ้นอะ บอกบ่ถูก แต่มันหวานเจ้า มันหวานขนาดเลยอะ ซึ่งแบบว่า ผลไม้อันเนี้ย ละอ่อนปัจจุบันนี่จะบ่ฮู้จักละ จะบ่ใค่กิ๋นกั๋นแล้วเจ้า มีแต่คนแบบว่า <laughs> คนโบราณ <laughs> ละอ่อนมันมีของกิ๋นหื้อกิ๋นเยอะเนาะ แล้วก็ผลไม้ตี้เขาก็บ่ใค่ฮู้จักกั๋นแล้วเจ้า แล้วก็มันมีน้อยตวย แต่ส่วนเฮาอะ เฮาว่ามันลำอะ มันหวาน นี่เป๋นคนไหนเกยหันพ่องก่อเจ้า ขนาดลูกเล็กอะยังหวานเลยอะ ถ้าไปข้างนอกไปเจอเปิ้นขายก็ลองซื้อจิมผ่อเน่อเจ้า ลำเจ้า แอปเปิ้ลสตาร์ เจ้า สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กั๋นตวยนะเจ้า ไปแล้วค่ะ